สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับ เราก็จะอ่านนะครับ อ่านให้จบตอนที่1พรุ่งนี้ ต่อค่อยต่อครับ ตอนที่2นะ โอเค เริ่มอ่านกันเลยนะครับ ราชา แมงป่อง ถูกสังหารแล้ว ก็ไม่แย่เท่าไหร่แฮะ ตัวละคร IGN เมลิกอด เอาไงต่อดี ในบรรดาเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด เขาอยู่อันดับหนึ่ง ในทุกเลเวลของผู้เล่น เขาคือที่หนึ่ง และยังเป็นอันดับหนึ่งในอารีนา เขาครอบครองไอเทมและอุปกรณ์ที่ มีค่าเป็นพันในชีวิตจริง เขาไม่มีคู่แข่งบนอารีนา ผู้เล่นคนไหนที่ได้เห็นความกล้าหาญในการต่อสู้ของเขา ไม่มีใครเลยสงสัยเลยว่า เขาทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่โลกแห่งอารีนา ยังไงก็ตามนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ เดี๋ยวก่อนสิ เมลิกอนนิม นี่มันหมายความว่ายังไงคุณคังเฮียววู ถ้าคุณเซ็นสัญญากับเราเงินเดือนเริ่มต้นของคุณจะอยู่ที่1,000 ล้านวอน เลยนะ ผู้จัดการ องค์กรเจที เทเลคอม โปรแกรม คังวูจอง โค้ช จังยองจิน นายไม่รู้หรือไงว่า1,000 ล้านวอนมันเยอะขนาดไหน มันก็แค่1,000 ล้านเท่านั้น อะไรนะครับ เขาพูดว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรครับ ดูแลตัวเองด้วย เดี๋ยวก่อนคุณเฮียวู 1,000 ล้านแน่นอนว่ามันเยอะมากมาก ยินดีต้อนรับ ครับนายน้อย แต่สำหรับตระกูลที่ร่ำรวยอยู่แล้ว เงินแค่นั้นมันไม่มีค่าอะไรเลย พ่อของฉันเป็นประธานบริษัทแดมชู เห็นได้ชัดว่ายังไงซะ ฉันก็ต้องได้เป็นผู้สืบทอดธุรกิจอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นเกมเมอร์มืออาชีพเลย และเกมเมอร์มืออาชีพก็เป็นอนาคตที่ไม่ได้สดใสขนาดนั้น และนอกจากนี้ ฉันเบื่อมันแล้ว ฉันเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเกมนี้ไปแล้ว ครับ ท่านว่าไงนะ ช่างมันเถอะ พาฉันกลับบ้านเลย ครับท่าน ฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่าเกมเมอร์จะสนุกตั้งแต่แรก ฉันเลิกเล่นเกม เพื่อมาตั้งใจกับโลกจริงมากขึ้น ไม่มีผลการค้นหาสำหรับเมริกอด การสะกดคำอาจจะผิดหรือไม่มีชื่อผู้ชายนี้อยู่ เมริกอดเลิกเล่นเหรอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่คือจุดจบของอารีนาสินะ เออเฮือก เออเฮือก ทำไมอันดับหนึ่งของอารีนาถึงเลิกเล่นเกมล่ะ มีข่าวอะไรไหม เออ เราเป็นแฟนของเมริกอดเลยนะ เมริกอดออกจากอารีนาแล้ว นั่นคือเรื่องราวทำไมเมริกอดถึงออกจาก Way of Arena ปล่อยให้คนตกใจและสับสนในเวลาเดียวกัน และหลังจากนั้น2 ปีต่อมา เมริกอดนั้นได้ทำงานอยู่ที่ CS 25 นะครับ ทั้งหมด 2,700 วอนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมมาอีกนะครับ โยนเงินแล้วเดินไปเลยเนี่ยนะ ถึงจะดูเลวร้ายแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาแล้วล่ะนะ อ๋อ เงินมันหายากจังนะ ฉันเคยเป็นทายาทของครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ดูตอนนี้สิ 3 เดือนก่อน ตอนที่ฉันไปรับใช้ทหาร ครอบครัวของฉันก็ล่มละลาย ขนาดที่ทำให้พ่อต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะความตกใจ พยายามจ่ายค่าครองชีพและก็ค่ารักษาพยาบาลของพ่อ แต่มันยากมาก เพราะฉันหาเงินได้แค่ 8,350 วอนต่อชั่วโมง แต่ฉันจะทำอะไรได้อีกล่ะ เฮียวกลับบ้านแล้วนะครับ ได้เลย ทำงานได้ดีมาก ไง คังเฮียวู เสร็จงานแล้วสินะ รอตั้งนานแน่ะ วยองซาน ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ไงถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ ฉันมาหา นายเพราะได้ยินมาว่านายทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่ไง ยังไงก็ไปกินข้าวเย็นกันก่อนเถอะ ฉันรู้จักร้านนี้ดีด้วย ดีๆด้วยนะ อา ควอยองซาน เขาเป็นเพื่อนที่ดี และดูแลฉันมาตลอด ตั้งแต่ฉันยังเด็ก อีกความหมายหนึ่งคือเขาเป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจฉันมากกว่าพ่อแม่ซะอีก แต่ว่าตั้งแต่ที่ครอบครัวเขาล้มละลาย ฉันก็ไม่กล้าที่จะติดต่อเขาเพราะกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไป ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมาเจอเขาในที่แบบนี้ จะบอกเรื่องสถานการณ์ที่บ้านให้เขารู้เลยดีไหมนะ มันจะเปลี่ยนสถานะของเขากับฉันหรือเปล่า นี่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายหรือเปล่า อยู่ๆนายก็ออกมาทำงานพาร์ท งานแบบนี้มันไม่ปกติเลยนะฮะ อ๋อ นายเนี่ยนะ ฉันผิดหวังในตัวนายจริงๆ แน่นอนว่าฉันควรจะเป็นอย่างนั้น นายก็รู้ว่าฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว นายคิดว่าความเป็นเพื่อนของเราจะพังลงอย่างนั้นสินะ สถานการณ์ของครอบครัวของนายมีอะไรเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนของเราไหม หรือนายบอกว่าถ้าฉันล้มละลายนายจะไม่คุยกับฉันอย่างนั้นสินะ ฮะ ยังซาน ขอบคุณจริงๆ ไม่ต้องขอบคุณหรอก เรามาดื่มแล้วคุยกันดีกว่า นี่เฮียโว นายไม่คิดที่จะไปเล่นอารีนาอีกงั้นเหรอ นายจะบ้าหรือไง ไม่ ฉันเพิ่งได้ยินมาว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายที่ต้องขอบคุณอารีนานะ และไม่นานมานี้มีคนทำข้อตกลงและมีเงินเดือนเริ่มต้นถึง 5,000 ล้านวอนเลยนะ และอาชีพสตรีมมิ่งของพวกเขานั้นทำเงินเป็นพันล้านอีกเหมือนกัน นายสามารถทำได้ดีกว่าพวกนั้นใช่ไหมล่ะ นายคืออันดับหนึ่งในอารีนานะ เพื่อน หรือฉันจะต้องกลับไป อารีนา กำลังรอคุณอยู่ กลับไปสู่อารีนาอีกครั้งหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับมาดูเครดิตกันนะครับ วุ้นแปลมังงะนะครับอ่านก่อนใครได้ที่นี่ครับ ตรงเสื้อสีแดงนะครับ ก็ ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง มังงะบุรุษไร้ค่านะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามคนแรกจากพี่ๆคนหนึ่งครับผมก็ไม่รู้ชื่อของเขานะครับ เขานั้นเป็นคนที่ดีมากเขา บอกผมว่า ทำให้ผมต้องทำคลิปต่อไป เขานั้นสอนผมหลายๆอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูด ผมก็ขอขอบคุณเขาจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จบคลิป